มุงหลังคาใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว บ้านกรมชลประทาน บ้านไม้ กว้าง 30 ยาว 30 เลยครับ ไม้ล้วนๆ เลย มีแต่มุงหลังคา เป็นกระเบื้องกับตะปูตอก เป็นเหล็ก ต่อไปก็ตกแต่งแอ้มปูไม้กระดานพื้น เป็นจั่งใดช่าง รอไม้บ่ สิปูพื้นติบัดนี้ รอแป้นปูพื้น ช่างกำลังแต่งแป้นพื้นอยู่ ชั่วโมงก็ยังแค่นั้นล่ะ มุงอีกชั่วโมงเดียวก็แล้วแล้ว มาเบิ่งด้านในเบิ่ง สูง 3 เมตร จากพื้นดินขึ้นไปหาชั้นสอง เพิ่นเฮ็ดห้างสรรพสินค้า ขายอุปกรณ์การเกษตร ขายหยังแหน่แล้ว เครื่องสูบน้ำ เครื่องพ่นยา เครื่องตัดหญ้าไปซั่นน่ะเนาะ มันใหญ่หลาย เดี๋ยวนี้ไม้กำลังมารวยไขว่ขวางอยู่ ช่างบ่ทันได้เก็บรายละเอียด ไม้ทั้งหลังเลยนี่ อาเส จันทัน ไม้เบิด คานก็ไม้ เบิ่งเอา เบิ่งเอา รูปทรงงามอยู่ เสา 30 ต้น มีเสาปูนอยู่ 10 กว่าต้น ม้วนเป็นเสาไม้ แถวหน้า หน้าบ้านนี่เสาไม้เบิด